สวัสดีครับ EasyHaircut โดยอาจารย์ธนกฤต คลิปนี้อาจารย์ก็มีเทคนิคดีๆมาฝากกันเช่นเคย เชื่อแน่เลยครับว่าดูจบแล้วตัดเป็นแน่นอน อ่ะอย่าลืมดูจำแล้วก็ต้องลงมือทำเด้อ
ก็เริ่มจากการแบ่งผมแสกกลางนะครับ แล้วก็มาแบ่ง หน้าหลังทั้งสองข้างนะครับ ด้านหน้าก็ให้รู้ว่าส่วนด้านหน้าก็วางไว้นะครับ ทั้งสองข้างทำเหมือนกัน แล้วค่อยเริ่มไปทำงานส่วนด้านหลังครับ
ถ้าผมลูกค้าหนาเยอะนะครับ หรือว่ามาใหม่ๆ เราต้องการสร้างทรงนะครับ เราก็แบ่งผมเป็น2ชั้นก็ได้นะครับ แต่ถ้าผมลูกค้าไม่หนาสไลด์มาแล้วนะครับ เราสามารถ วางทีเดียวแล้วก็แต่งทรงได้นะครับ เราจะตัดเส้น guideline สองฝั่งไว้ก่อนก็ได้นะครับ ว่าเราจะ ไล่ขึ้นมาประมาณไหนนะครับ เราอาจจะวาง ไว้อย่างนี้ก่อนก็ได้นะครับ หรือเราไล่ไปก็ได้นะครับ หรือเราจะเริ่มจากช่อนำกลางแล้วค่อยตัดไปซ้ายขวาก็ได้นะครับ แต่ถ้าตัดแบบนี้นะครับ กรอบทรง ก็จะค่อนข้าง หนานะฮะแข็งทื่อนิดนึงนะครับ แต่เรามา texture ทีหลังได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเข้าใจ ยกองศาที่จะ texture นะครับ เราจะเริ่มหาช่องนำกลางแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เช็คผมนิดนึงเสร็จแล้วเราก็จะขยับโค้งนะครับ ทำไมจะไม่เน้นตัดไปแบบนี้นะครับ ให้ดูครับ นะครับ เวลาตัดแบบนี้ตรงนี้มันค่อนข้าง หนาทื่อนะครับ อาจารย์จะเน้นการแบ่งผมนะครับ ผมว่าเราได้ความยาวแล้ว เราจะแบ่งผมออกนะครับ เป็น3ช่อเท่าๆกัน หวีเคลียร์บ่านะครับ อันนี้ห้องที่1อันนี้เป็นห้องที่2อันนี้เป็นห้องที่3นะครับ3ช่อเท่าๆกันนะครับ แล้วการตัดเราก็ค่อยๆนะครับ ค่อยๆโค้งมานะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจ texture นะครับ ถ้าเราไม่เข้าใจ texture point cutting ไม่เป็นตัดตรงๆไม่เป็นไรนะครับ แต่เราต้อง ขยับกรรไกรครับ งับ1งับ2นะครับ ขยับมาที่ห้องที่2งับ1งับ2ก็จะไม่ตัด1 2ในมุมเดียวกัน1อันที่2จะ หมุนเล็กน้อย มันก็จะกลายเป็นตัว U นะครับ คล้ายๆเราตัดตามวงกลม 1 2นะครับ 1 2เวลาปล่อยลงมานะครับผมจะเป็นตัว U นะครับแต่ถ้าเราตัดตรงๆกรอบทรงก็ จะหนาอยู่แล้วนะครับแต่ที่อาจารย์โยกมาครับ ปลายผม หนาน้อยกว่าที่ไม่โยก เห็นไหมครับปลายผมจะดูเบากว่า แต่ถ้าเรา texture เป็น เราตัดเป็นวงกลมเหมือนเดิมนะครับแต่เรา point cutting ไปด้วย ครับสังเกตดูว่าอาจารย์จะไม่ยกองศานะครับหวีเขาเรียกว่าหวีเคลียร์ บาร์ นะครับ ปลายผมจะมีความคิ้วมากกว่าเดิม เราก็ เอาช่องกลางเหมือนเดิมนะครับ เวลาที่เราหวีเคลียร์โคนเฉียงมาเนี่ยครับเฉียงมาเนี่ย ถ้าเราไม่ต้องการเป็น V นะครับเราก็เฉียงเล็กน้อยประมาณ 15 องศา ถ้าเราต้องการเป็น V ก็ดึงมาไกลมากขึ้น นะครับยิ่ง V มากยิ่งดึงมามาก นะครับเราก็จะเห็นฐานตรงนี้เห็นไหมกรรไกรเราก็ตัดเป็น V จากฐานเนี้ย เวลาปล่อยตรงนี้มันจะสั้น มันจะสั้นมาก นะครับมันก็จะกลายเป็นแหลมลงมาลึกนะครับเดี๋ยวเรา เป็น U นะครับเราแค่ ขยับตัวนิดนึงกรรไกรก็เป็น U ตามนะครับถ้าเป็น V กรรไกรมันจะเฉียงเป็น V จากฐานทรงของมัน มันจะตัดเป็น V จากฐานทรงที่เราหาความยาวไว้ นะครับ นี้อาจารย์ก็จะ texture จากห้องที่1ครับ หวีมาห้องที่2เวลาหวีผมหวีให้เคลียร์โคน คำว่าเคลียร์โคนคือโคนจรดปลายต้องมาในแนวเดียวกัน ไม่ใช่หวีแล้วหักเอียงมาอย่างนี้ นะครับหวีให้ตึงนะครับ ถ้าเราตัด เป็น U ธรรมดาสมมติว่าเราตัด U ตรงๆนะครับ1 2ก็จะหมุนมาเชื่อม วงกบ แล้วไม่ตัดตรงมานี้นะครับ ก็จะมาสุดแนวผมธรรมชาติของเขาอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยผมแล้วก็เช็คผมดูว่าสองข้างใกล้เคียงกันไหมนะครับ
ใกล้เคียง
ทีนี้เมื่อเราได้เส้น guideline ความยาวตรงนี้แล้วนะครับตัวนี้คือตัวที่จะ เชื่อมต่อไปข้างหน้านะครับ เราจะเอาส่วนด้านหน้า เหมือนกับที่เราเรียน บล็อกเมื่อวานนี้ ก็คือเอา ห้องข้างหน้า มาต่อเข้ากับ ห้องข้างหลัง โดยการ เฉียงมือไปอีกนะครับ เฉียงมือขึ้นไปเพื่อที่จะ เตรียม เส้นนี้คือเส้น main guideline ที่จะต่อไปข้างหน้าและต่อข้างหลัง ตรงนี้จะเป็นสไลด์ข้างหน้า เราแค่เตรียม ไล่ ให้มันมาชนกับเส้นที่เราวางกรอบมานะครับพอเวลาเราสไลด์เสร็จแล้วผมก็จะเป็นเนื้อ
กรอบเดียวกัน
ไม่ว่าจะเป็น U หรือเป็น V นะครับก็คือตัวเชื่อมที่เราไล่มานะครับ จากที่เราเรียนมาเมื่อวานนะครับ เมื่อเสร็จแล้วแบ่งหน้าหลังออก นะครับ ถ้าผมด้านหน้าลูกค้าไม่เยอะให้แบ่ง หลังใบหู เป็นส่วนที่จะเอาไปสไลด์ด้านหน้า แต่ถ้าผมลูกค้าหนาดีแล้วเราก็แบ่งแค่ ครึ่งใบหูพอ นะครับเราก็แยกส่วนแล้วว่าโอเคฝั่งนี้ เป็นส่วนด้านหลังฝั่งนี้ที่เราจะ สไลด์กรอบหน้าให้ลูกค้ามา ฝั่งนี้เราก็เอาด้านหลัง แล้วก็เอาด้านหน้ามาครึ่งหนึ่งก่อน มาต่อเข้าด้วยกัน ก็ในการเฉียงมือเหมือนเดิม เพราะข้างหลังมันเป็นตัวยูมาเราเฉียงมือมาอยู่แล้วนะอันนี้ก็ต่อด้วยกันนะครับอันนี้มีน้อยก็ต่อน้อยเพราะว่าเขา สไลด์มาแล้วเสร็จแล้วเราก็แบ่งคืนกลับไปฝั่งโน้นแบ่งหลังหูนิดนึงฝั่งนี้ก็ต้องแบ่งหลังหูนิดนึง นะครับ เนี่ยถือกระบอกฉีดน้ำนี่นะสังเกตดูไว้
<laughs> องค์ประกอบของภาพ
ทีนี้เราจะมา หาส่วนกรอบหน้าให้ลูกค้า นะครับ ทรงสไลด์ส่วนมากถ้าจะให้สวยนะครับจะอยู่ประมาณใต้คาง พอเวลาได้สไลด์แล้วมันจะงุ้มเข้าตรงใต้คางพอดี ถ้ามันสูงไปมันก็จะไปชนแก้ม หรือวัยรุ่นก็อาจจะสูงหน่อยเพื่อเอาตรงนี้ ไว้ปัด ขึ้น ก็อยู่ประมาณเนี้ยประมาณแก้ม ไล่ลงมานะครับ แต่ส่วนมากถ้าจะใดนะครับให้สวยกอดคอก็ประมาณใต้ คางสัก2 นิ้วนะครับ เราก็จะเริ่มหา ไกด์ไลน์นะครับ ด้วยการตัดเป็นนะครับ ตัดเป็นตัว A คว่ำ
เอ
หรือหางปลา นะ ฝั่งนี้ก็ยกมือขึ้นแล้วก็ตัด นะครับเราก็จะได้ guideline ตรงกลางนะฮะ แล้วเรายกขึ้นมาแต่งทีนึงก็ได้นะครับ ให้เป็นหางปลาชัดเจนอีกทีหนึ่งก็ได้ข้างบน นะครับ เราก็จะไล่จากเส้นนี้เนี่ยลงมาเชื่อมตรงนี้นะครับ รู้งานนี้อย่างนี้แหละ
รู้งานแล้วรู้งานแล้ว
คนจับขอดกินน้ำสามารถจะเก่งนะรู้ไหม
ไม่เก่งก็ดำน้ำ
นะครับ ทีนี้เราจะยกองศาไหนจะสวยนะครับ ถ้าเกิดว่าสไลด์ประมาณใต้คาง เราจะยกองศาแค่45องศา นะครับ คือทั้งมวลทั้งก้อนเนี้ยนะครับ หวีเคลียร์โคน นะครับต้องหวีนะครับออกจากโคนเคลียร์ทุกเส้น นะครับ คำว่า15องศาคืออยู่ประมาณนี้ นะครับ แต่ถ้าสไลด์สูงกว่านี้นะครับก็จะเป็น90องศานะครับเพื่อจะ เอาข้างล่างกับข้างบนนี่ มาให้มันชิดกันแต่ทุกอย่างต้องกลับไปสู่สภาพเดิมคือ0องศาครับเพื่อให้ผมเรียงเส้นตามธรรมชาติของเขานะครับ สมมติว่าเรา ซอยไล่ขึ้นมาโอเคนะครับการบิดข้อมือนะครับสังเกตดูนะครับ อาจารย์จะบิดโดยเส้นผม เรียงเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับ ก็ไล่จาก ครับ หรือถ้าเกิดว่าผมเขาหนามากมีน้ำหนักครับ เรายกกลับมาด้านหลังแบบนี้ก็ได้จับผมให้นิ่งๆไว้ เรายกกลับมาข้างหลัง นะตัด เฉียงไปนะครับ ถ้าผมยาวๆนะครับมีน้ำหนักก็เยอะมันจะตกมานะครับ ถ้าผม หนามากๆเราจะตัดลักษณะแนวนี้ไปหาไกด์ไลน์นะครับเพราะมันจะตกลงมานะครับ เมื่อเรา ยกขึ้นนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะแบ่งออกเป็น3ชั้นเหมือนเดิมครับ นะครับชั้น1นะครับชั้น2และชั้น3เพราะการตัดผมนะครับเราสามารถไล่ขึ้น หรือไล่ลงก็ได้ ครับถ้าเราไล่ขึ้นเราก็จะไล่จาก ชั้นที่1นะครับ ขึ้นมาที่ชั้นที่2อย่างคลิปที่แล้วที่อาจารย์แบ่งชั้นไว้ให้ดูแล้วนะครับ ขึ้นมาที่ชั้นที่3นะครับก็จะมาชน ไกด์ไลน์ที่เราหาไว้ ฝั่งนี้เหมือนกันครับ เราก็ไล่จาก guideline มาครับ3ชั้นเหมือนกันครับ จะไล่ขึ้นหรือไล่ลงก็ได้นะครับ ถ้าไล่ขึ้นครับ ก็บิดข้อมือเข้ามานะครับก็ตัดเฉียงขึ้นไป นะครับหา guideline นะครับจากบันได3ขั้น นะครับเมื่อได้ขั้น1ก็ขั้น2ต่อไปนะครับแล้วก็ไล่มาจนถึง นะครับ ชั้นที่3หรือจะไล่ลงนะครับถ้าไล่ลง นะดูสังเกตดูการบิดข้อมือนะครับแต่ก็จะบิดนะ เขาเรียกว่าการวาดหวีนะครับ
เห็นอยู่อาจารย์
นะการวาดหวีนะครับข้อมือครับสำคัญ ข้อมือมันจะพาหวีไป แล้วก็เอาหวีนะครับ กดเส้นผมลงนะครับ แล้วตัดไล่ลงมา การยืนครับเราก็ยืน นะวางฉากตัวเรานะครับ การยืนสำคัญเหมือนกันนะครับ ทีนี้เราสามารถเช็คไล่ขึ้นก็ได้นะครับเช็คไล่ขึ้น นะฝั่งนี้สามารถยืนด้านหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ยืนด้านหลังนะครับเช็คผลงานได้เหมือนกันนะครับ เราจะ ยก 45 องศานะครับ โดยรอบนะครับ เพราะผมลูกค้าไม่หนามาก การจะยก 45 องศาโดยรอบนะครับแบ่งผมลักษณะเป็นแนวชิ้นเค้ก ให้ปลายดูเบาๆพอนะครับ เป็นการไล่ผมเสียออกไปในตัวครับไล่เบาๆพอ แบ่งเอาช่อเดิมนะครับ แล้วก็เอาช่อใหม่ไปเรื่อยๆ สังเกตดูเวลา เราแบ่งผม หลังใบหูนะครับ เราต้องแบ่งผมเป็นแนวชิ้นเค้กอยู่แล้วนะครับเพื่อให้ บนกับล่าง ไล่กันนะครับ เราจะไม่แบ่งช่อใหญ่ นะครับอาจารย์พูดไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ถ้าเราแบ่งตรงนี้ช่อใหญ่นะครับ แล้วเรามาตัดเลยนะครับ บริเวณนี้จะ แหว่งทันทีนะครับ โดนตัดทิ้งทันที เพราะเราคิดว่า เราจะตัดมาเชื่อมกันนะครับแต่มันจะเป็นของ ตีนผมที่ค่อยๆขยับขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้จะแหว่งนะครับถ้าใครเคยตัด บริเวณหลังหูแหว่งนะครับ ให้แก้โดยการแบ่งผมเป็นแนวชิ้นเค้กนะครับ เพื่อไล่จากบนลงล่างนะครับเป็นแนวชิ้นเค้กนะครับตัดเสร็จแล้วเราก็แบ่งเอา guideline เดิม นะครับ เป็นแนวชิ้นเค้กนะครับ เราก็จะได้ช่อผมที่ เท่าๆกัน แล้วไล่จากบนลงล่าง เบาๆครับ
ถ้าใครได้เคยดูคลิปที่อาจารย์ฝากไว้นะครับในการสไลด์ ในครั้งก่อนแล้วจะเข้าใจมากขึ้น แล้วก็จะมีเทคนิคดีๆมาฝากกันเช่นเคยนะครับสำหรับการเก็บสไลด์เทคนิคต่างๆนะครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ครับเทคนิคที่อาจารย์นำมาฝากในคลิปนี้ก็จะเป็นการ texture ยังไงให้ส่วนด้านหน้ามีความพริ้วหวาน และก็ texture ส่วนด้านหลังยังไงไม่ให้เป็นชั้นนะครับ ให้กลืนกันนะครับ
ถ้าเราจะตัด แบบนี้ก็ได้นะครับไม่ผิดอะไรนะครับ ก็คือถ้าเรารวบหมดก็เฉียงมืออย่างนี้ก็ได้15องศานะครับ จะหวีขึ้นหวีลงนะครับได้หมดแต่ขอให้การแบ่งผมเป็นแนวชิ้นเค้ก เหมือนเดิมนะครับ ครับที่เรายกมือ45องศาไว้นะครับ เราก็ไล่มานะครับ จนถึงหลังหูนะครับ ก็จะอยู่ในองศาเดียวกันนะครับนี่คือวิธีการยืนถ้าฝั่งนี้เราจะไล่ไปแบบนี้นะครับก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะยืนเดินหน้าหรือจะยืนถอยหลังนะครับ ก็ขอให้การแบ่งผม สำคัญ นะครับ การแบ่งผมกรีดผมนะครับ ดูง่ายได้นะครับ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมแมว
ไม่ง่ายหรอกอาจารย์
<laughs> อ้าว
อาจารย์ง่ายแต่ไม่ง่าย
ง่ายสิแมวทำยากทำไมแมว นะครับก็คือ อยู่ในแนวเฉียงเพราะฉะนั้น การเดินนะครับสังเกตดูด้วยนะครับเวลาที่อาจารย์จะแบ่งผมนะครับเวลาที่อาจารย์จะตัดเนี่ยครับพยายามดูการเคลื่อนไหวด้วยนะครับโอเค นี่คือในแนว 45 องศานะครับ ถ้าลูกค้า ผมหนานะครับ อยากให้ไล่ระดับนะครับ สูงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เราก็ สามารถยกองศาเป็นแนว 90 องศา ขนานกับศีรษะออกมาแบบนี้ตั้งฉากกับพื้น เขาเรียกว่า 90 องศาแบบ แนวขนาน แนวขนานศีรษะก็ได้นะครับ ตั้งฉากกับพื้นก็ได้นะครับ ปลายผมนะครับ ก็จะโดนขยับตัดขึ้นมาอีก ประมาณนิ้วหนึ่งเส้นนี้มันก็จะ ขยับสูงขึ้นมาอีกนะในกรณีที่ ลูกค้าเรามองแล้วโอ้ผมเขาหนา เราต้องการไล่มันดูสไลด์กันมากขึ้นอีกนิดนึง แต่ถ้าต้องการสูงกว่านั้นอีก เราก็จะกำหนดความยาวนะครับ เอาเส้นนี้ กำหนดความยาวเลยนะครับ เพราะฉันต้องการให้ผมเส้นนี้ ตกลงไปตรงไหน แล้วก็ ตัดไว้เลยนะครับแล้วก็ไล่ 90 องศาตามแนวศีรษะ หรือเป็น 180 ขึ้นไป เพราะฉะนั้น เราต้องเรียนให้ครบทุกองศา เพื่อเอาไปใช้ หน้างานจริง แต่หลักการ เดิมทุกอย่าง นะการสร้าง ตัว U U น้อย U มากเป็น V U กึ่ง V นะครับ U กึ่ง V ในกรณีที่ลูกค้าไม่ยาวมากก็สร้าง V แหลมมากไม่ได้ อาจจะ V หน่อยแต่ว่าไม่ V ทีเดียว แต่ก็ไม่ U ทีเดียวเป็น U กึ่ง V นะครับเพราะฉะนั้นหน้างานนะครับ เราต้องเรียนให้รู้ทุกอย่างว่าโอ้ตัดตรงเป็นยังไง ตัด U เป็นยังไงตัด V เป็นยังไงนะก็จะเอามาบวกกันได้ เทคนิคการสไลด์ก็เหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็น U เป็น V นะครับ ทีนี้เวลาสไลด์ข้างบนก็เอาเทคนิค3อย่างไปใช้ นะครับ เมื่อกี้45 90 พอจะเข้าใจเนาะว่าเหมือนกันครับถ้าเป็น90องศาตามแนวศีรษะนะครับก็จะยก guideline ขึ้นมาสมมติว่าเราตัด90องศานะครับตรงนี้ก็จะโดน ตัดไปนิดหนึ่งนะครับเส้นนี้เขาก็จะเป็น guideline โดยรอบศีรษะทั้งหมด นะครับไม่ว่าเราจะยกผมไปตรงไหนนะครับ การแบ่งก็แบ่งเป็นชิ้นเค้กเหมือนเดิม นะครับ ก็จะขึ้นไปตั้ง แล้วก็ค่อยๆ ไล่ลงมา90องศาตามแนวศีรษะ ขึ้นไป
ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้ว เห็นว่าคลิปนี้นะครับมีความแตกต่างตรงไหนนะครับเมื่อดูจบแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาพูดจาตอบ ทักทายนะครับหรือทาย ปัญหา <laughs> หรือว่าเล่นเกมไปในตัวสนุกๆได้นะครับ ว่าคลิปนี้นะครับมีเทคนิคอะไรที่อาจารย์เพิ่มเติมเข้าไปให้นะครับ หรือ สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับว่า อยากจะดูคลิปไหนเป็นพิเศษจะให้คอมเมนต์เรื่องอะไรนะครับ ในทรงไหนนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะครับ แต่ฝากไว้ด้วยนะครับดูจำแล้วก็ต้องลงมือทำเด้อ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็เป็นเทคนิคการไดเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากกันด้วยนะครับสำหรับ ผู้ที่กำลังไดผมนะครับฝึกไดผมหรือว่าคล่องดีแล้วนะครับ กับบรรยากาศในห้องเรียนนะครับก็เป็นกันเองสนุกสนาน <laughs> ตามธรรมชาตินะครับ โดยเฉพาะตรงช่วง ปลายท้ายคลิปก่อนจะจบนะครับก็มีอะไรให้ฮาๆสนุกขำๆกันด้วยนะครับ
เข้ามาดูเทคนิคที่อาจารย์นำมาฝากกันในคลิปนี้นะครับ
อันนี้เราขยับนะครับขยับเฉพาะนิ้วโป้งนะครับ เอาโคนกรรไกรนะครับเอาโคนกรรไกร ไม่ได้งับตรงปลายนะครับเอาโคนกรรไกรนะครับ ผมก็จะเป็นช่องนะครับเป็นช่อง ครับผมก็จะเป็นช่องไฟเหมือนที่เราเสียบเข้าไป
อืม
ถือว่าสวยอยู่ เอามาฝั่งนี้บ้างครับนะฝั่งสไลด์ฝั่งนี้บ้าง เรียงเส้นดีหรือยัง ทีนี้อาจารย์จะลบตรงนี้นิดนึงให้เชื่อมกันครับ อาจารย์ก็จะยกขึ้นมาแค่15 องศาครับ ปล่อยปลายเขาหลุดไปก็ได้นะครับแล้วฟิชเชอร์ นะครับ ได้เลย นำเอาเทคนิคไปใช้นะแมว แล้วก็จะยกขึ้นไม่เกิน15 องศาชั้นบนก็จะเป็น15ของชั้นบน นะผมจะกลืนกันลงมาเลย
ก็ใส่ setting กันนิดนึงครับเบาๆนะครับ เพื่อให้ดูสวยงามนะครับ EasyHaircut โดยอาจารย์ธนกฤตก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะครับ ก็พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมดูท้ายคลิปนะครับ
เยี่ยม
อ๋อสวยค่ะ
ครับก็อย่าลืม เอาทำไมเป็นกล้องหน้าอ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่ โย อาจารย์หลอกอาจารย์หลอก มองไปลืมไป ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมช่วยกดแชร์กดไลค์นะครับแล้วก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป EasyHaircut โดยอาจารย์ธนกฤตทำให้การตัดผมเป็นเรื่องง่าย